มาอยู่เนี่ยต้องระวังตัวนะ วัยรุ่นที่เนี่ยเขานิยมตั้งแก๊งกัน อย่างคนเมื่อกี้ชื่อกัน เป็นหัวหน้าแก๊งสเปิร์ม
มึงยังจำความหมายมันได้ไหม มึงบอกว่าเราคือแชมเปี้ยน เราคือสเปิร์มที่แข็งแกร่งกว่าสเปิร์มอีกหลายล้านตัว เราถึงเกิดมาได้ไง
ทำไมพวกนายถึงชอบมีเรื่องกับคนอื่น
มึงน่าจะถามว่า ทำไมคนอื่นถึงชอบหาเรื่องพวกกูมากกว่า ถ้ามึงไม่เข้มแข็ง มึงก็จะโดนรังแกไปตลอด ถ้ามึงไม่มีเพื่อน มึงอยู่กับพวกกูก็ได้นะเว้ย
มาแป๊บเดียวคว้าดาววิทแลนด์เป็นแฟนซะละ รู้ไหมมีแต่คนเขาอิจฉานายอ่ะ
มึงจำไว้ อีดิวอะ ของกู
ไปรับจ้างต่อยคนอื่นแบบเนี้ยมึงคิดว่าถูกแล้วเหรอวะ
ปกติเราก็มีเรื่องไปทั่วอยู่แล้ว จะได้เงินหรือไม่ได้ มันต่างกันตรงไหนวะ
เพื่อนมึงอะสันดานไม่ดี อยู่ดีๆมันก็ไปต่อยคนอื่นโดยที่ไม่มีเรื่องมาก่อน ส่งเพื่อนมึงที่ชื่อไอ้สองมาซะ กูจะให้โอกาสพวกมึงกลับบ้านโดยไม่ต้องเจ็บตัว
พี่กันต้องการพิสูจน์อะไรอะว่าตัวเองเก่ง สะใจ หรือว่าเรียกร้องความสนใจกันแน่
มึงจำไว้นะเว้ย ถึงเราจะมีเรื่องชกต่อย แต่เราไม่ใช่อันธพาลพวกผู้ชายเขาสู้กันแค่แพ้ชนะ ไม่เอากันถึงตายหรอกเว้ย
แต่ไอ้เฮียนิกเนี่ยมึงขี้ขลาดมึงออกจากแก๊งนี้ไปเลยป่ะ
มึงมากไรกล้า การรักเพื่อนสำหรับกู ไม่ใช่ต้องตามใจเพื่อนเสมอไป ถ้ามันผิดก็ต้องห้าม เพื่อนมันไม่ได้คบกันแค่วันสองวันนะเว้ย แต่มันคบกันจนวันตาย
เกินกว่าคำว่ารักมันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมายซึ่งกับคำคำนี้วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว ไม่ว่าอยู่ หรือห่างกันไป เส้นทางไกล จะยังมีเราจะกี่ปัญหาจะหนักหรือ